สวัสดีครับ พบกันในสำนักงานโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจาก มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่คาใจหลายท่านนะครับ ก็คือ เราเห็นทหารเนี่ยไปช่วยในหลายภารกิจเหลือเกิน นอกจากการป้องกันอธิปไตยของประเทศชาติแล้วเนี่ยงานเหล่านี้เป็นหน้าที่ของทหารหรือไม่ นะครับ แล้วทำไมทหารถึงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ผมขอตอบคำถามแรกก่อนว่าเป็นหน้าที่หรือไม่เนี่ยนะครับ เป็นหน้าที่ของทหารครับ เพราะว่า 1 ก็คือเรามีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยนะครับ 2 มีหน้าที่ในการพัฒนาประเทศช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับ แต่ว่าหน้าที่อันเนี้ยก็จะเป็นหน้าที่สนับสนุนนะครับ แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็นหน้าที่สนับสนุนนะครับ ทีนี้ การที่ทหารเข้าไปในหลายภารกิจเนี่ยมันมีอยู่2ปัจจัยสำคัญที่อยากจะเล่าให้ฟัง ประการที่1คือทหารเนี่ยกองทัพเนี่ยมีความพร้อม นะครับ พร้อมอย่างไรเดี๋ยวเล่าต่อนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยเป็นช่องทางสากลทั่วโลกใช้แบบนี้นะครับ ความพร้อมของที่เกิดขึ้นในหน่วยงานของกองทัพเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ครับว่าในสมัยก่อนนะมันมีการรบกันของ มันมีสงคราม แล้วก็ใช้ทหารเนี่ยเป็นหลักในการยึดอธิปไตยในการเข้าแย่งชิงดินแดนนะครับ ในการรบแบบนี้มันมีทั้งองค์คาพยพมากมาย ทั้งการขนส่ง มันมีทั้งการข่าว มีทั้งการส่งกำลังบำรุงนะครับ ต้องมีหมอด้วย และการรบลักษณะแบบนี้มันก็มีกินระยะเวลานานเป็นหลายสิบปีทำให้กองทัพเนี่ยต้องพัฒนาขีดความสามารถเหล่านี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอมาอีกยุคนึงสมัยหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดน เพราะว่ามันมีการลุกลานของการลัทธิการปกครองต่างๆทำให้ทหารเนี่ยก็เริ่มต้องไปขุดบ่อบาดาลบ้างไปเจาะน้ำเพื่อสร้างความเจริญให้กับประชาชน ไปแย่งชิงมวลชนด้วยการไปขุดบ่อเลี้ยงปลาขุดบ่อพักน้ำเก็บน้ำก็เป็นงานพัฒนาเป็นงานเพื่อแย่งชิงมวลชนในลักษณะหนึ่ง แล้วสงครามแบบนี้ก็เกิดขึ้นนานพอสมควรเช่นเดียวกัน กองทัพก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเวลาที่รัฐบาลจะใช้หน่วยงานไหนเนี่ย มันก็มองซ้ายมองขวาหน่วยงานอื่นๆยังพัฒนามาไม่พร้อมกันเนี่ยนะครับเขาก็ต้องใช้กองทัพก่อน กองทัพจึงต้องพัฒนาขีดความสามารถมาเรื่อยๆเป็นหน่วยงานเดียวที่ถูกพัฒนามาโดยตลอดนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับพอมาปัจจุบันนี้เนี่ยหน่วยงานอื่นๆเริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่างานหลักของกองทัพก็มีส่วนหนึ่งงานสนับสนุนก็มีส่วนหนึ่งนะครับอย่างเช่นการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะครับก็มีหน่วยงานที่มารับผิดชอบหลักและ กองทัพก็เป็นหน่วยงานสนับสนุนเหมือนโควิดในปัจจุบันเนี่ยนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นหลักไว้กองทัพก็สนับสนุนลักษณะแบบนี้แหละครับถึงเป็นที่มาว่าทำไมกองทัพถึงมีความพร้อมก็คือมีพัฒนามาตลอดนะครับต่อมาประเด็นที่2ครับก็คือเป็นช่องทางสากล เราจะเห็นว่าทุกประเทศครับทั่วโลกเมื่อเกิดภัยพิบัติหรือเกิด โรคระบาดเหล่านี้เราก็จะเห็นกองทัพเนี่ยอยู่ทั่วทุกประเทศนะครับจะช่วยเหลือประชาชนในประเทศของตัวเองเนี่ยอยู่มากมายและการส่งกำลังต่างๆหรือการขอความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเมื่อกระทรวงการต่างประเทศติดต่อกันแล้วเนี่ย เขาจะส่งผ่านช่องทางความมั่นคงอันนี้ง่ายที่สุดง่ายมากแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในอาเซียนเราเนี่ยนะครับ อาเซียนเราเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสามารถโทรศัพท์ลิงก์ถึงกันได้หมดและขอความช่วยเหลือกันได้นะครับเนี่ยเป็น2ปัจจัยสำคัญคือ1มีความพร้อมและเป็นช่องทางสากลที่เราจึงเห็นว่าทำไมกองทัพถึงเข้าไปอยู่ในทุกๆภารกิจต่างๆนะครับก็ตอบได้ว่าเป็นหน้าที่ทั้งหน้าที่หลักและหน้าที่สนับสนุนครับ